บุหลงสู้ทรหดตอนที่1ปืนกลอากาศของเครื่องบินญี่ปุ่นขนาด 8 มิลลิเมตรถูกนำออกมาแล้วมันเป็นเครื่องประหารอย่างร้ายแรงที่เสือใบติดต่อซื้อจากพ่อค้าขายอาวุธเถื่อนรายหนึ่งในราคาแพง มีกระสุน 450 นัด ตลอดเวลาที่ล่วงมานี้เสียงปืนทั้งสองฝ่ายเริ่มเบาบางลงไปมากกองปราบพิเศษยังคงตั้งล้อมไว้อย่างหนาแน่นบรรดานายตำรวจทุกคนต้องทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยท่านผู้บังคับการสั่งปฏิบัติงานทางเครื่องกระจายเสียงซึ่งนับว่าได้ผลดีมาก กระสุนปืนทางฝ่ายเจ้าพนักงานยิงเข้ามาทางประตูหน้าตึกหลายต่อหลายนัดผนังตึกทะลุปรุพรุนไปหมดคุณโจรตัดสินใจยอมเสี่ยงชีวิตเขาถือปืนกลอากาศวิ่งมาที่ช่องประตูแล้วรีบหมอบลงตั้งปืนอย่างรวดเร็วที่สุดจากนั้นเสือใบก็เหนี่ยวไกทันทีเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวพลตำรวจไม่ต่ำกว่า 4-5 คนถูกปืนล้มกลิ้งมองแลเห็นได้ถนัดอำนาจของปืนกลกระบอกนี้ยังผลให้ตำรวจด้านหน้าตัวตึกต้องล่าถอยทันที พี่ใบสิริตะโกนเรียกด้วยความเป็นห่วงตั้งปืนไว้อย่างนั้นหลบเข้ามาก่อนเถอะครับประหยัดกระสุนปืนไว้ก่อน คุณโจรกลิ้งตัวหลบเข้ามาจนพ้นช่องประตูแล้วลุกขึ้นนั่งหันมาหัวเราะกับผู้ช่วยของเขาซึ่งกำลังได้รับการปฐมพยาบาลจากบุหลงเป็นอย่างดี สี่ศพคุณสิริผมยิงกระจายเหมือนผึ้งแตกรังเขาพูดยิ้มยิ้มสีหน้าเขาไม่ได้แสดงความหวาดกลัวแม้แต่น้อยเป็นไงบ้างน้องชายคุณบุหลงใส่ยาให้ผมเรียบร้อยแล้วครับปลอดภัยแล้วเดี๋ยวผมยิงต่อพี่เสือใบพยักหน้าช้าๆเอื้อมมือรับทอมสันคู่มือของเขาจากลูกน้องคนหนึ่ง คุณกับบุหลงคอยบัญชาการต่อสู้ในห้องนี้อย่ายอมให้ตำรวจบุกเข้ามาได้นะถ้าตำรวจใช้ระเบิดมือหรือระเบิดน้ำตาผมจะสั่งให้ใช้เครื่องยิงระเบิดใหม่เอี่ยมของเราตอบแทนตำรวจทันทีเดี๋ยวผมออกไปตรวจดูแนวต้านทานตำรวจข้างนอกต่อ จอมโจรพาตัวออกจากห้องกลางเพื่อตรวจบริวารของเขาซึ่งทุกคนกำลังยืนหยัดต่อสู้กับตำรวจเสือใบกล่าวปลอบขวัญสมุนของเขาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสขุนโจรปลาบปลื้มใจเป็นล้นพ้นเมื่อบริวารของเขาให้คำมั่นสัญญาว่าจะสู้ตายโดยไม่ยอมจำนนต่อตำรวจ ชั้นบนของตัวตึกหน่วยเชิ้ตดำประจำอยู่ทุกช่องหน้าต่างและประตูถึงแม้ฐานะของฝ่ายเชิ้ตดำคับขันยิ่งสมุนโจรเสือใบก็ไม่ได้เสียขวัญเสียกำลังใจเลยเวลาผ่านพ้นไปตามลำดับตำรวจโรงเรียนพลตำรวจยกมา1คันรถบรรทุกเพื่อร่วมกับสันติบาลทำการปราบปรามโจรผู้แทนและช่างภาพหนังสือพิมพ์หลายต่อหลายฉบับรีบรุดมายังที่เกิดเหตุทุกคนยอมเสี่ยงภัยเข้ามาสังเกตการในระยะใกล้ชิดช่างภาพหนังสือพิมพ์ถ่ายภาพการต่อสู้ระหว่างกองโจรเชิ้ตดำกับเจ้าพนักงานตำรวจไว้อย่างชัดเจน 1 2 และ 3 ชั่วโมงผ่านไปแล้วการต่อสู้แบบผึ้งหวงรังของพวกโจรเชิ้ตดำทำให้ตำรวจไม่สามารถที่จะหักเข้ามาได้นอกจากตั้งล้อมไว้4ด้านและยังโต้ตอบกันตลอดเวลา ค่ำแล้วความมืดขมุกขมัวแผ่ไปทั่วอาณาเขต รถยนต์ไฟฉายของสันติบาล2คันถูกเรียกทางโทรศัพท์แล้วเดินทางมาอย่างเร่งร้อนท่านผู้บัญชาการกองปราบพิเศษสั่งเจ้าหน้าที่ฉายไฟกลาดไปทั่วตึกตลอดเวลาแต่ภายในตึกมืดมิดปราศจากแสงไฟและเห็นแต่ประกายไฟวูบวาบจากปากกระบอกปืนเท่านั้น ที่ห้องโถงชั้นล่างแสงไฟฉายตำรวจส่องสะท้อนเข้ามาในห้องเสือใบกับสิริพร้อมด้วยบุหลงและสมุนโจรประมาณ10คนกำลังยืนจับกลุ่มปรึกษาหารือเพื่อจะลองตีฝ่าวงล้อมตำรวจออกจากบ้านนี้ คุณโจรเอื้อมมือขวาตบบ่าผู้ช่วยเขาแล้วพูดด้วยเสียงหนักแน่น น้องชายไม่ต้องเป็นห่วงผม ผมกับบุหลงและเชิ้ตดำที่เหลือจะทำการต่อสู้จนวินาทีสุดท้ายรีบพาพวกเราทั้ง10ตีหนีฝ่าวงล้อมออกไปหากไม่สามารถตีออกไปได้ก็ล่าถอยกลับมาขอให้โชคชัยจงเป็นของคุณเถิดสิริ พูดจบเขาก็ยื่นมือให้ผู้ช่วยเขาจับ ถ้าหากคุณตีฝ่าออกไปได้ผมก็จะตีฝ่าออกไปบ้างไปเถอะสิริเวลายิ่งล่วงไปตำรวจยิ่งมีกำลังเพิ่มขึ้น สิริบีบมือขุนโจรแน่น ลาละครับพี่ใบเราทั้งหมดนี่กำลังจะออกไปเสี่ยงกับความตายอาจไม่มีหวังได้พบพี่ใบอีกก็ได้ <laughs> ความตายเป็นเรื่องธรรมดาหากเรานึกถึงมันเราก็เสียขวัญไม่กล้าทำการหักหาญได้ สิริบรรจุกระสุนทอมสันหลังจากนั้นเขาก็พาสมุนโจรทั้ง10วิ่งออกจากประตูตึกการตีฝ่าวงล้อมได้รับการสนับสนุนจากเชิ้ตดำที่เหลืออยู่ในตึกอย่างเต็มที่สมุนโจรซึ่งประจำอยู่ชั้นบนเหวี่ยงลูกระเบิดมือไปทางหน้าประตูเปิดทางให้สิริกับเชิ้ตดำเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวเจ้าพนักงานยิงสกัดกั้นอย่างดุเดือดกระสุนปืนถูกสมาชิกเชิ้ตดำ 3-4 คนสิ้นชีวิตสิริสั่งบริวารหมอบลงกับพื้นดินยิงต่อสู้ตำรวจทันที เวลาเดียวกันนั้นเองเสือใบกับบุหลงและเชิ้ตดำที่เหลือในตึกก็ช่วยกันระดมยิงไปทางผู้พิทักษ์สันติราษฎร์กระสุนยิงเร็วของเชิ้ตดำกระบอกหนึ่งยิงกลาดไปที่รถไฟฉายสันติบาลไฟฉายทั้งสองดวงประจำรถคันนั้นถูกยิงกระจกแตกละเอียดตำรวจบนรถต่างกระโดดหลบหลีกหนีลูกปืนกันจ้าละวันท่านผู้บังคับการสั่งให้ตำรวจยิงโต้ตอบไม่ลดละเสียงปืนไม่ผิดอะไรกับยุทธบริเวณ ผู้ช่วยเสือใบทำการรบยังอาจหาญไม่หวาดหวั่นต่อกระสุนปืนตำรวจที่ระดมยิงมาราวกับห่าฝนเชิ้ตดำอีกสองถูกยิงล้มกลิ้งสิริคงเหลือสมุนโจรอีกเพียง4คนหมดหวังจะตีฝ่าออกไปดังนั้นจึงสั่งล่าถอยถอนตัวจากการรบวิ่งกลับขึ้นตึกและกระสุนปืนตำรวจถูกเชิ้ตดำอีกคนหนึ่งล้มคว่ำที่ขั้นบันไดหน้าตึกนั่นเอง สิริพาเชิ้ตดำที่เหลือตายเพียง3เข้ามาในห้องโถงเสือใบเอื้อมมือเปิดสวิตช์ไฟฟ้ากลางห้องแล้วสั่งให้สมุนโจรคนหนึ่งหาผ้ามาคลุมหลอดไฟไว้เพื่อให้เหลือแสงสว่างเพียงเล็กน้อยไม่ให้ฝ่ายเจ้าพนักงานแลเห็นถนัดสิริเดินเข้าหาขุนโจรแล้วพูดเสียงหนักๆไม่มีหวังครับพี่ใบเราถูกล้อมอย่างหนาแน่นกำลังตำรวจผมคะเนไม่ต่ำกว่า200คน เสือใบสีหน้าเคร่งขรึมบริวารเขาสูญเสียชีวิตถึง7คนในช่วงเวลาไม่ถึง5นาที ถ้าอย่างนั้นเรายึดตึกหลังนี้เป็นที่ตายของเราเถอะนะคุณสิริเราทุกคนต่อสู้สมเกียรติเชิ้ตดำกระสุนเรายังมีอีกมากคำว่าวางอาวุธหรือยอมจำนนเราจะไม่คำนึงถึงมันเลยผมเชื่อตำรวจคงไม่กล้าบุกเข้ามาอีกนอกจากตั้งวงล้อมห่างๆเช่นนี้ เสียงปืนฝ่ายเจ้าพนักงานยุติลงเพียงชั่วขณะและทางฝ่ายเชิ้ตดำก็หยุดยิงเช่นเดียวกันเครื่องกระจายเสียงสันติบาลเริ่มทำงานอีกแล้วคราวนี้หลวงปราบพานชนท่านผู้บังคับการกองปราบพิเศษเป็นผู้พูดไมโครโฟนด้วยตัวเอง เสือใบและเชิ้ตดำฟังข้าพเจ้าการตีฝ่าวงล้อมของตำรวจท่านคงเห็นแล้วว่าไม่มีทางจะตีฝ่าออกมาได้เสือใบขอให้ท่านสงสารบริวารของท่านบ้างถ้าท่านจะรักสู้สู้เพื่อจะตายไว้ลายชายชาติเสือของท่านก็ควรให้บริวารของท่านวางอาวุธให้เขาออกมาจากตึกเดี๋ยวนี้ในนามแห่งพันตำรวจเอกหลวงปราบพานชนผู้บังคับการกองปราบพิเศษข้าพเจ้าขอรับรองว่าตำรวจจะไม่ยิงบริวารของท่านที่ยอมจำนนนั้นเลยข้าพเจ้าให้เวลาท่านตัดสินใจครั้งสุดท้าย5 นาทีข้าพเจ้าได้โทรศัพท์เรียกรถหุ้มเกราะใหม่เอี่ยมของสันติบาลมาแล้วถ้าท่านไม่ยอมจำนนข้าพเจ้าจะสั่งให้รถหุ้มเกราะใช้เครื่องพ่นไฟเผาตึกทั้งหลังนี้เพื่อสังหารท่านและบริวารท่านให้หมดสิ้น จบคำพูดหลวงปราบตำรวจทุกคนได้ยินเสียงพวกเชิ้ตดำที่ตั้งมั่นในตึกตบมือกันกล่าวเชิ้ตดำคนหนึ่งยิงสเตนออกมานอกหน้าต่างขึ้นสู่อากาศหนึ่งชุดท่ามกลางเสียงหัวเราะอย่างครื้นเครง เครื่องกระจายเสียงฝ่ายเชิ้ตดำเริ่มโต้ตอบบ้างและขุนโจรเป็นผู้พูดท้าทายตำรวจอย่างทรนงองอาจ ท่านผู้บังคับการที่เคารพยิ่งกระผมเป็นนายโจรที่รักบริวารเหมือนกับชีวิตของกระผมกระผมได้บอกให้เขาปฏิบัติตามคำวิงวอนอันอ่อนหวานของใต้เท้าแล้วคือให้ทุกคนวางอาวุธออกไปหาเจ้าพนักงานแต่เชิ้ตดำของผมล้วนแล้วแต่จงรักภักดีต่อผมเขาขอให้กระผมกราบเรียนใต้เท้าว่าเขาจะยอมตายกับกระผมอยู่ในตึกหลังนี้เชิ้ตดำของกระผมรู้สึกขบขันในคำขู่ของใต้เท้ามากเราทุกคนอยากเห็นรถหุ้มเกราะใหม่เอี่ยมของตำรวจนักปืนบาซูก้าของเราคงต้อนรับรถหุ้มเกราะอย่างน่าตื่นเต้นท่านผู้บังคับการขอรับท่านนายตำรวจและพลตำรวจผู้กล้าหาญทั้งหลายเสือใบมีข่าวดีจะเรียนให้ท่านทราบว่าขณะนี้กำลังส่วนใหญ่ของเราประมาณ300คนได้รับคำสั่งจากผมทางโทรศัพท์ให้รีบเดินทางมารับมือกับพวกท่านที่นี่โปรดอย่าคิดว่าข้าพเจ้าโกหกเสือใบเป็นโจรที่รักความจริงเมื่อตอนเย็นข้าพเจ้าได้ประกาศให้ท่านทราบเราฝังลูกระเบิดท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าโฆษณาทำลายขวัญแต่แล้วเพื่อนของท่านก็จบชีวิตไปหลายคนท่านผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทั้งหลายเชิ้ตดำจะสู้กับท่านจนกระสุนนัดสุดท้ายและในชั่วโมงนี้ยุทธวิธีของข้าพเจ้าจะเป็นต่อท่านอย่างแน่นอน หลวงปราบเดือดดาลอย่างที่สุดแต่ไม่ได้โต้ตอบอะไรอีกพลตำรวจที่หมอบอยู่ที่มั่นต่างๆมีกิริยากระสับกระส่ายไปตามๆกันบางคนเริ่มเสียขวัญนึกถึงบุตรภรรยาที่อยู่ทางบ้านเพราะถ้าหากเสือใบมีกำลังเชิ้ตดำยกมาช่วยถึงจำนวน300คนตามที่พูดแล้วมันต้องปะทะกันอย่างดุเดือดที่สุดซึ่งทั้งสองฝ่ายต้องล้มตายมิใช่น้อย ไฟฉายตำรวจฉายกลาดไปมาตลอดเวลาบรรดาเจ้าพนักงานทุกคนรู้สึกหิวข้าวและอ่อนเพลียไปตามๆกันขณะที่เชิ้ตดำนำเครื่องยิงระเบิดเข้าประจำการหน้าช่องหน้าต่างแห่งหนึ่งมันคือสโตเกอร์บันแบบหลังสงครามซึ่งขุนโจรซื้อมาจากพวกเขมรอิสระมีลูกระเบิดใช้ยิงประมาณ20ลูกอำนาจของมันคือปืนใหญ่นั่นเอง5 นาทีผ่านพ้นไปแล้วปรากฏว่าไม่มีเชิ้ตดำคนใดยอมจำนนวางอาวุธออกมาให้จับกุมแม้แต่คนเดียวพันตำรวจเอกหลวงปราบพานชนยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลาแล้วออกคำสั่งกับตำรวจในบังคับบัญชาของท่านทางเครื่องกระจายเสียง นายตำรวจทุกคนฟังทางนี้ เริ่มยิงแล้วนำตำรวจบุกเข้าไปใช้ลูกระเบิดมือขว้างตัวตึกเมื่อเข้าถึงระยะ เสียงปืนฝ่ายเจ้าพนักงานดังขึ้นทันใดนั้นเสือใบแกล้งออกคำสั่งทางเครื่องกระจายเสียงเช่นเดียวกัน เชิ้ตดำประจำเครื่องยิงระเบิด ยิง ลูกระเบิดยิงลูกแรกพุ่งออกจากลำกล้องของมันผ่านช่องหน้าต่างตึกลอยละลิ้วไปในอากาศแล้วหล่นลงระหว่างกลางผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ซึ่งกำลังลุกล้ำเข้ามา เสียงระเบิดดังกัมปนาทก้อนดินหลายร้อยก้อนกระจายขึ้นในอากาศชิ้นระเบิดถูกเจ้าหน้าที่หลายคนล้มกลิ้งหลวงปราบสั่งถอยทันทีแต่พลตำรวจคนหนึ่งยอมเสี่ยงภัยคลานเข้ามาจนถึงเรือนต้นไม้ห่างตัวตึกประมาณ30 เมตรเท่านั้นเขาล้วงกระเป๋าหยิบลูกระเบิดมือออกมากระชากสลักนิรภัยแล้วขว้างมาที่ตัวตึกลูกระเบิดมือหลุดเข้ามาในห้องซ้ายมือกระทบพื้นห้องระเบิดสนั่นหวั่นไหวเชิ้ตดำสองคนที่ประจำช่องหน้าต่างในห้องนั้นเสียชีวิตทันทีอำนาจระเบิดทำให้พื้นห้องพังผนังตึกราบไปด้านหนึ่งสั่นสะเทือนเหมือนกับจะโค่นพลตำรวจผู้นั้นล้วงกระเป๋าอีกข้างหนึ่งหยิบระเบิดมือออกมาอีกหนึ่งลูกแต่ก่อนที่จะดึงสลักนิรภัยเสียงทอมสันพวกโจรก็แผดคำรามกึกก้องกระสุนนัดหนึ่งถูกพลขว้างระเบิดของกองปราบพิเศษตายคาที่ เสือใบกับสิริและบุหลงถือปืนวิ่งออกมาจากห้องโถงผ่านผนังตึกที่พังทลายเข้ามาดูบริวารเขาในห้องที่ถูกระเบิดมือตำรวจขุนโจรล้วงกระเป๋าหยิบไฟฟ้าเดินทางออกมาฉายกลาดเชิ้ตดำคนหนึ่งนอนตายอยู่ข้างโต๊ะกินข้าวอีกคนหนึ่งหล่นลงไปใต้ถุนตึกพื้นกระดานทะลุกว้างประมาณ1 วาด้วยอำนาจระเบิดจอมโจรส่องไฟฉายลงไปใต้ถุนตึกก็เศร้าใจเมื่อแลเห็นลูกน้องเขานอนตายอย่างน่าอนาถและแสงไฟฉายก็ทำให้เขาแลเห็นพื้นใต้ถุนตึกนี้ก่อเป็นซีเมนต์สี่เหลี่ยมสูงจากระดับพื้นดินเล็กน้อยพอสังเกตเห็นว่ามีฝาไม้กระดานประมาณ5 ฟิตปิดอยู่แลเห็นห่วงเหล็กวงกลมเพื่อใช้ดึงแผ่นกระดานนั้นขึ้นสิริคุณโจรพูดกับผู้ช่วยเขาอย่างร้อนรนเอาไฟฉายนี่โดดลงไปใต้ถุนตึกคุณเห็นช่องสี่เหลี่ยมนั่นไหมเปิดมันขึ้นมันอาจเป็นช่องลับหรืออุโมงค์พิเศษที่เจ้าของบ้านเดิมเขาสร้างไว้ลงไปสำรวจดูหากเป็นอุโมงค์ลับออกนอกเขตบ้านนี้ได้พวกเราที่เหลือตายก็มีหวังรอดตาย ผู้ช่วยเขาคว้าไฟฉายเดินทางกระโดดลงไปทันทีเขาใช้กำลังดึงฝาไม้ออกแล้วเขาก็เงยหน้าขึ้นพี่ใบมีบันไดลงใต้ดิน คุณโจรอมยิ้มออกมาได้ดีแล้วน้องชายสำรวจดูให้ทั่วเดี๋ยวผมกับบุหลงจะช่วยบริวารเราปะทะตำรวจไว้ พูดจบเขาพาบุหลงวิ่งไปประจำช่องหน้าต่างทำการระดมยิงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไปเสียงปืนระหว่างโจรกับตำรวจยังดังกึกก้องตลอดเวลาตำรวจไม่หวังผลในการยิงเท่าใดนักเป็นการยิงขู่มากกว่าเพราะกำลังคอยรถยนต์หุ้มเกราะแบบใหม่ของสันติบาลซึ่งกำลังเดินทางมาท่านผู้บังคับการสั่งให้ตำรวจทุกคนประจำอยู่ในที่มั่น ครู่หนึ่งราว5 นาทีเศษสิริขึ้นมาจากใต้ถุนตึกใบหน้าเขาแสดงความตื่นเต้นยินดีเหลือที่จะกล่าวเขารีบออกจากห้องนั้นวิ่งเข้าไปในห้องโถงร้องเรียกขุนโจรเสียงลั่นพี่ใบพี่ใบพี่ใบครับ จอมโจรรถทอมสันลงหันควับมาทางผู้ช่วยเขาว่าไงสิริสิริพูดละล่ำละลัก รอดตายแล้วพี่ใบอุโมงค์ลับใต้ถุนเป็นทางแคบยาวมากทะลุออกท่อระบายน้ำข้างกอไผ่ป่าละมอด้านขวาตึกนี้ห่างที่มั่นของตำรวจผมสำรวจดูละเอียดแล้วเต็มตัวหนีเถอะพี่ผลเขตป่าละมอก็เข้าทุ่งนาความมืดตอนกลางคืนช่วยพวกเราหลบหนีได้อย่างสวัสดิภาพแน่ คุณโจรยิ้มเศร้าแล้วถอนใจเฮือกใหญ่ พระเป็นเจ้าท่านยังกรุณาเราอยู่แต่ว่าคุณสิริพวกเราคนใดคนหนึ่งต้องสู้ตายอยู่ที่นี่เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนหลบหนีหากเราไปกันหมดเมื่อเสียงปืนฝ่ายเราเงียบตำรวจต้องบุกเข้าตึกหลังนี้ทันทีและคงติดตามเราไปทางอุโมงค์ลับนี้ พูดจบเขายกมือตบบ่าผู้ช่วยของเขา คุณสิริผมเองจะยอมสู้ตายคุณพาพวกเราและบุหลงหนีไปเถอะน้องชายผมคนเดียวจะยิงต้านทานตำรวจไว้ สิริมองดูนายเขาอย่างชื่นชมไม่ได้ครับพี่ใบพี่ใบต้องเป็นกำลังเชิ้ตดำต่อไปให้ผมอยู่พี่ใบไปดีกว่าผมพร้อมแล้วที่จะสละชีวิตเพื่อพี่ใบและเชิ้ตดำเรา <laughs> คุณโจรกวาดสายตาและหัวเราะมองไปรอบห้องบริวารของเขาที่ประจำอยู่ตามช่องหน้าต่างและประตูกำลังยิงต้านทานอย่างทรหด ถ้าอย่างนั้นเพื่อความยุติธรรมผมคิดว่าเราจับฉลากกันเถอะพวกเรายังเหลือทั้งชั้นบนชั้นล่าง13คนไม้ขีดไฟคุณมีไหมเอาออกมา13ก้านหักออกก้านหนึ่งจัดการเดี๋ยวนี้คุณสิริให้ทุกคนเสี่ยงจับคนละก้านบอกให้เขารู้ด้วยว่าเราจะหนีออกจากที่นี่ทางอุโมงค์ลับใครได้ไม้ขีดก้านสั้นต้องเสียสละชีวิตต่อต้านตำรวจเพื่อเปิดโอกาสให้พวกเราที่เหลือหลบหนีไปได้อย่างปลอดภัย สิริยิ้มออกมาได้แต่ก่อนที่เขาจะพูดว่ากระไรบุหลงก็พูดเสริมขึ้น ยุติธรรมอย่างยิ่งเชียวครับพี่ใบหนูเชื่อเหลือเกินพวกเราทุกคนยินดีสละชีวิตและพวกที่ได้ไม้สั้นคงเต็มใจสู้รบกับตำรวจจนวินาทีสุดท้ายหนูหรือพี่ใบอาจได้ไม้สั้นก็ได้ <laughs> ก็เป็นไปได้บุหลง เขาหัวเราะแล้วเตือนสิริให้จัดการตามคำสั่งผู้ช่วยเขาล้วงมือลงไปในกระเป๋าหยิบกลักไม้ขีดไฟออกมานับได้13ก้านแล้วหักก้านหนึ่งออกรวมก้านไม้ขีดทั้ง13ก้านไว้ในมือขวาเขาแล้วยื่นให้บุหลง คุณจับก่อนเลยครับคุณบุหลง บุหลงขมวดคิ้วยนให้สมุนเราจับก่อนไม่ดีกว่าหรอคะไม่เป็นไรครับคุณเป็นผู้หญิงเสือใบว่าจับเธอบุหลงสำหรับพี่เดี๋ยวจับเป็นคนสุดท้ายยุติธรรมดีแล้วตั้งอกตั้งใจให้ดีอย่าดึงไม้สั้นออกมาล่ะเสี่ยงโชคครั้งนี้ต้องเป็นไปด้วยความยุติธรรม บุหลงนิ่งยิ้มเจื่อนมองดูก้านไม้ขีดทั้ง13ก้านที่โผล่มาจากช่องมือของสิริแล้วหล่อนก็ดึงออกมาก้านหนึ่งใบหน้าบุหลงซีดเผือดทันทีคุณโจรใจหายวาบบุหลงได้ไม้ขีดก้านสั้นอันเป็นสัญญาณมรณะ ขณะนี้เสียงกระสุนของตำรวจรุนแรงขึ้นกว่าเก่าและเสียงปืนทั้งเชิ้ตดำเบาบางไปบ้างเพราะทุกคนต้องประหยัดกระสุนสิริเอื้อมมือแย่งก้านไม้ขีดในมือบุหลงมาถือไว้ คุณบุหลงผมยอมรับกรรมแทนคุณเองคุณคือดวงใจพี่ใบคุณต้องอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่ใบต่อไป บุหลงปลอบใจตนเองให้เข้มแข็งไม่ได้หรอกค่ะคุณสิริดิฉันเป็นเมียพี่ใบดิฉันต้องเข้มแข็งเด็ดขาดเหมือนอย่างพี่ใบเมื่อถึงคราวต้องตายดิฉันก็ต้องพร้อมสละชีวิตเราต้องทำตัวเราให้เด็ดขาดอย่าให้เสียความยุติธรรมได้ดิฉันยอมตายค่ะ จอมโจรยกมือลูบเลือนผมแม่ยอดสุดที่รักของเขา หนูจ๋าพี่กำลังจะขอร้องหนูเดี๋ยวนี้ให้ยอมตายตามข้อตกลงอันยุติธรรมของเราพี่ขอบูชาน้ำใจของหนูไม่เสียแรงที่หนูเป็นเมียพี่บุหลงพี่กับสิริจะพาบริวารเราหนีไปทางอุโมงค์ลับเดี๋ยวนี้เราไม่มีหวังได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันแล้วพี่จะนึกถึงคุณงามความดีของหนูจนวันตายหนูยอมสละชีวิตเพื่อช่วยชีวิตพวกเราทั้ง12คนไว้ พูดจบเขาหันมาทางสิริคุณสิริเรียกพวกเราลงมาให้หมดเราอยู่ช้าไม่ได้ปล่อยให้บุหลงต้านทานตำรวจเถอะเชิ้ตดำทุกคนจะเห็นน้ำใจเมียผมในคราวนี้ผมจะไม่ยอมเอาเปรียบบริวารผมเป็นอันขาดถึงแม้บุหลงเป็นยอดชีวิตผมแต่ถ้าจับได้ไม้สั้นบุหลงก็ต้องตายเพื่อเชิ้ตดำของเรา สิริซาบซึ้งใจและเศร้าใจเป็นล้นพ้นเขารีบวิ่งขึ้นบันไดไปชั้นบนของตัวตึกสักครู่หนึ่งบริวารเชิ้ตดำก็ย่องตามสิริลงมาทุกคนเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยและอ่อนเพลียพวกโจรได้รับคำสั่งจากเสือใบให้เข้าประจำช่องหน้าต่างห้องโถงยิงกับตำรวจไปพลางๆก่อนแต่ให้ประหยัดกระสุนไว้แล้วเสือใบก็ให้สิริไปตามเชิ้ตดำในห้องชั้นล่างทุกๆห้องให้มารวมกำลังกันที่นี่ บรรดาสมุนโจรต่างพากันมองดูบุหลงด้วยความสงสารและเคารพรักน้ำใจอันเด็ดเดี่ยวของหล่อนเชิ้ตดำคนหนึ่งปราดเข้าหาขุนโจรแล้วพูดอย่างนอบน้อม ให้ผมตายแทนนายผู้หญิงเถอะครับนาย <laughs> ไอ้น้องชายหากโลกนี้ไม่ยุติธรรมก็ขอให้กองโจรเราเท่านั้นที่ยังรักความยุติธรรมอยู่การรักเมียของกันเหมือนชีวิตแต่เมื่อเป็นชะตากรรมของบุหลงกันก็ต้องเสียสละได้เพื่อชีวิตของพวกเรา สมุนโจรอีก 3-4 คนทยอยกันเข้ามาเสือใบกล่าวกับสิริทันทีคุณสิรินำพวกเราลงอุโมงค์ได้เครื่องยิงลูกระเบิดลูกระเบิดมือปืนกลอากาศช่วยกันขนไปให้หมดบุหลงมี M3 กระสุนอะไรพอทำการยิงได้ครึ่งชั่วโมงไม่ต้องห่วงปฏิบัติตามคำสั่งผมเดี๋ยวนี้ คำสั่งเขาคือประกาศสิทธิ์เชิ้ตดำช่วยกันลำเลียงอาวุธยุทธภัณฑ์ทันทีแล้วตามสิริลงอุโมงค์ลับเสือใบตวัดร่างเมียรักเขาไว้ในวงแขนบุหลงกอดเขาแน่น พี่ไปเถอะค่ะพี่ใบอย่าเป็นห่วงหนูเลยหนูจะสละชีวิตหนูเพื่อพี่ใบและเชิ้ตดำพี่จ๋าจูบหนูสิคะจูบหนูเป็นครั้งสุดท้ายแล้วหนูจะไปรอพี่ในชาติหน้าวิญญาณหนูจะวนเวียนอยู่ใกล้พี่ตลอดไป คุณโจรก้มลงจูบหล่อนอย่างหนักหน่วงเขาปลอบใจตัวเองให้เข้มแข็ง ลาก่อนดวงใจของพี่ ครั้นแล้วเสือใบก็คลายมือที่กอดหล่อนออกพลุนพลันเดินออกจากห้องทันทีบุหลงปาดมาที่หน้าต่างยก M3 ขึ้นยิงกลาดออกไปนอกตึกอย่างอาจหาญหล่อนขบกรามแน่นหยาดน้ำตาไหลรินขวัญและกำลังใจของบุหลงเสียไปแล้วตัวตึกกว้างใหญ่มีหล่อนต้านทานตำรวจอยู่คนเดียวศพเชิ้ตดำนอนตายเกลื่อนพื้นทำให้บุหลงรักตัวกลัวตายทันทีอากับกิริยาหล่อนเปลี่ยนแปลงไปบุหลงสู้อย่างจนตรอกสู้พลางนึกถึงผัวรักและบริวารของเขาซึ่งป่านนี้คงหลบหนีไปได้โดยสวัสดิภาพแล้วชะตากรรมทำให้หล่อนต้องรับหน้าที่สู้ตายแต่มันก็ยุติธรรมอย่างยิ่งนอกจากนี้ยังแสดงถึงน้ำใจอันเด็ดเดี่ยวกล้าหาญของขุนโจรที่ยอมเสียสละหล่อนบุหลงบรรจุกระสุนปืนหลายต่อหลายครั้งหล่อนวิ่งไปมารอบตัวตึกยิงตามช่องหน้าต่างห้องทุกห้องพอหลอกลวงให้เจ้าพนักงานเข้าใจผิดคิดว่าเชิ้ตดำยังตั้งรับอยู่บุหลงเหน็ดเหนื่อยแทบขาดใจตายมือที่ถือปืนเมื่อยล้าใบหน้าซีดเผือดแสดงความหวาดกลัวทุกนาทีที่ผ่านไปหล่อนมองเห็นความตายปรากฏอยู่ข้างหน้ากองปราบพิเศษด้านขวาของตัวตึกลุกประชิดเข้ามาแล้วบุหลงบอกตัวเองว่าชีวิตของหล่อนไม่มีทางใดจะรอดตายได้แต่หล่อนต้องต่อสู้จนกระสุนนัดสุดท้ายหรือจนกว่าหล่อนจะถูกปืนของฝ่ายเจ้าพนักงานเมียรักของขุนโจรพยายามปลอบใจตนเองให้เข้มแข็งหล่อนยืนอยู่ที่หน้าต่างบานหนึ่งยิงโต้ตอบตำรวจยังไม่ลดละและคอยหลบแสงไฟฉายตำรวจกระสุนชุดสุดท้ายผ่านลำกล้องปืน M3 ออกไปนั้นประกายไฟวูบวาบมองและเห็นได้ถนัดตาเจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนต้องเป็นเป้ากระสุนปืนของบุหลงล้มลงสิ้นใจตายหล่อนสามารถหยุดยั้งการเคลื่อนที่ของตำรวจไว้ได้อีกครั้งแต่แล้วเมื่อกระสุนหมดบุหลงก็ใจหายหล่อนมองดูปืนยิงเร็วในมือหล่อนแล้วมองดูหีบบรรจุกระสุนของกระสุนปืนที่ยิงไปแล้วเกลื่อนกลาดเต็มห้องบุหลงยืนหันรีหันขวางแล้วตกใจวิ่งขึ้นบันไดไปชั้นบนของตัวตึกหลังนี้หล่อนยังมีปืนพกอีกหนึ่งกระบอกกระสุนอีก6นัดบุหลงบอกตัวเองว่าหล่อนจะสังหารตัวเองด้วยกระสุนปืนพกนัดสุดท้ายและอีก5นัดจะยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะบุกขึ้นไปจับกุมหล่อนที่ชั้นบน